ขึ้นดีกว่าครับเราได้ทรัพยากรพอแล้วนะ
เฮ้ยเมื่อกี้ อะไรอ่ะ
อะไรวะ
ตะกี้ตะกี้
เมื่อกี้เห็นหัวมันโขกพื้นนะ
หอมจะเป็นมาริโอเอาหัวหมุงตึงตึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ดิ
เนี่ยหัวมงตึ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 ง ตึง ตึงรู้สึกว่าแกต้องกดขึ้นแล้วแกก็กดบอกว่ากดโดดไม่ใช่เหรอนั่นโอ้ยอีเหี้ยอ้า
ใจแอนซะด้วยตัวนี้
อ้าว พีท
ไปไหนอะพีท
ไปไหนพีท
กลับบาน
มึงกลับบ้านอย่างนี้เลย
แต่แนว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 
กลับห้างไอ้ห่า
ง่ายดีว่ะ
เออกลับบ้านไป
ไม่กลับบ้านได้เกินตินนะ
เออก็ง่ายดีว่ะวิธีนี้
แต่ตา
แล้วบ้านอยู่ไหนวะ
อยู่ด้านขวา
ขวาขวาขวาไปทางเอ้ยเออขวา
มาริโอ
เฮ้ยทำไมหนูแหลก เอ้า เอ๊ะ
เชฟมีอะไรบ้างเนี่ยโดโดโด
ตีวอย จะชะตาอย่าง ตั้งแต่เล็กลมโลกคุกคานไม่เจอคำว่าโชคดี
อื
เอ้
ด
โห Demonite เยอะจังเลย
อืดเอาแปะ
เฮ้ยมีได้ไงวะ
อืด
ไม่ Demonite เยอะจังเลย
เออ
ตีบอยมาดิ
ตีบอสมาสงสัย
โหนี่ต้องมาดูข้างบน
ลงจง
มีโทปาสด้วย
ไหนขอเก็บหน่อยดิ
เมื่อกี้เพิ่งเก็บไปนะไอ้กล่องบนด้านซ้าย
ซิลเวอร์ไม่เก็บอ่ะ
ซิลเวอร์อยู่ในกรง
จะคนละซิลเวอร์เลยเยเต้เฟสเฟ่
เงินติด
อึ้งเลย กูอึ้งเลยซิลเวอร์อยู่ในกรงฮะ
ร้องไห้ขอร้องไห้อ่ะโอ้
โอ้ใครมาเล่นคีริงฟอร์อะไรกันแบบนี้
พอฟ้าพูด silver อยู่ในกรงกูฮะ
ติดสตัน5วิ
ถึงกับสตัน
ติดสตันสามเที่ยวโคตร
พูดทำไมเนี่ย
ทำวอลสักหน่อยดีกว่า
เล่นมุกได้กวนตีนมาก
ลงไปเล่น เล่นน้ำหน่อย
ทำไมมันช้าวะ
กันพังงาพังงากันกันกัน
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันช้าวะ
ถามมันดีทำไมถึงเช้า
ทำไมช้าถุย
มันบอกว่าทำไมถึงช้าไอ้เฮียนี่ทำไมถึงช้าอ้อยังไง กูไม่รู้แปะ
แล้วปิดประตูใส่หน้าทำไม
แปะ
เฮ้ยหัวพยักหน้าเอ้ย
ปุ๊บ แปะไหนดีวะ แปะนี้ดีกว่า
แปะอะไร
เกมนี้ก็ดีอย่างนะครับเวลาคราฟของนี่ไม่ต้องรอ
กัน กันดูกันดู
นะ
อีสองคนนั้นมันเล่นอะไรวะน่ะ
โอ้ยพอ โอ้ยกูหาว่ะ
ไอ้สองคนนั้นแม่งโลก
จี้ใช่ไหม
มันออกกำลังกายเลยอะ
อะไรวะ
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
แค่อยาก
ไหนวะ
เร็ว
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้ยได้ลูกหนูฟรีเบย
หอมปาร์ตี้สีน้ำเงิน
โอ้ยโอ้ย
ยังท้าไม่หายเลย
ไม่รู้
โหดาวสตาร์วอลก็เห็นว่า
ไม่เอาไม่เอา
แฟวอ้าว
อาเมน
เฮ้ยเดี๋ยวรอมันไม่ติดเราก็ค่อยเก็บเอา
เออ กระจกกระจก
ยาแท็บเหรอ เฮ้ยอยาก ไปแฟรี่แป๊บ
แถวนี้มีเหรอ
ก็ไปเรื่อยๆ
มันต้องเปลี่ ยนโหมดก่อนไม่ใช่หรอโหมดมันต้องเปลี่ยนก่อนนะแล้วเราถึงจะเจอ fairy
ไม่เกี่ยว
เซ็งลุงนี้เอาซีดมาดีกว่า <laughs> จะได้แปะไว้
ตั้งงอกอย่างนี้เลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวมา
แกสัว
นั่นไงกูว่าละแม่งเริ่มละ
เสก
อย่าอย่า
อย่าเสกนะจ๊ะอย่านะจ๊ะ
อย่านะอย่านะ
เอามาอันเดียวเอามาอันเดียว
เฮ้ยปลาทองสวัสดีจ้ะ
สมองปลาทอง
ฆ่ามันด้วย
เฮ้ยมาดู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 ปลาทอง
จะ
มาดูมาดูปลาทองเลยหอม
มันด่ากูยังไงไม่รู้อะ
กูเนี่ยแหละสมองปลาทอง
ด่าตอนไหน
เมื่อวานเพิ่งเป็นไปเองปลาทองอ่ะ
กู กูแค่พูดว่าสมองปลาทอง
สมองปลาทองอ่ะกูไม่ใช่มึง
นะกูก็ด้วยไง
เมื่อวานกูเพิ่งลืมไปกันมันบอกเอ้ยต้นหอมเมื่อกี้อะไรวะตอนนั้นมึงอุ้ยมึงเป็นไรหรอ วันนั้นนึกย้อนกูพูดอุ้ยไปตอนไหนวะ
เออแม่งผ่านไม่กี่วินาทีแม่งลืมแล้ว
เออ
นี่ครับ
เฮ้ยเขารู้สึกเขาลืม
กระจก
ลืมยัง
ว่าอัดคลิปอยู่
โอ้ยล่วงเจ็บ
กำ กำ
<laughs> ไปเอาออกเบอร์
เฮ้ย มีตรงไหนที่มันมีสโตนอยู่ข้างใต้ปะ
โอเคครับ
มึงจะเอาเพอร์โใช่ไหมว่าวิ่งหาเอาดีกว่านะ
มันสวยด้วยมือเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวไป เฮ้ยกันเขาลืมเสกของประจำตัวว่ะเดี๋ยวมาแป๊บ
อย่าเสก
ถุงตด
ฮะ
ถุงตด
อย่าเสก
ไม่ใช่ถูกตดไม่ใช่ถูกตดไม่ใช่ถูกตด
เอามาด้วยก็ดีนะ
กูอยากได้ถุงตด เอามาให้หน่อยดิ
เอามาใกล้ไฮพีท
แม่
อะไรอ่ะ
นี่มึงจะเล่นเอาชีวิตรอดกันจริงไหม
ไม่ใช่ผ่าแล้วอ่ะเดี๋ยวพอเล่นไปสักพัก
เล่นอยู่ไง
คิดรออยู่ไหม
มันก็เริ่มเสกเสกเรื่อยๆเรื่อยๆก็ยาวจบ
ไม่ทำไมมันมืดเร็วจังวะ
มันไม่ได้มืด
อ๋อ
มัน
กูเจอโลกม่วงพี่ช่วยกูด้วย
นั่นไง
จำแล้วไงล่ะ
เฮ้ยอันนี้ขอเสกอันนี้ขอเสกหน่อยนะของประจำตัวมันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มี
ส่งกันครูไป
เฮ้ยหอมฝากเอาไอ้นี่มาด้วยดิ
ถุงตด
แล้วนะขอเช็คก่อน
ขอหาถุงสดก่อน
เฮ้ยกูเจอโลกม่วงอ่ะ
เอ้ยใครก็ได้บอกถุงสดมันอันไหนวะ
ไหน
เอิ่ม
กดไง
สีส้มๆ
ชื่อต้องการชื่อ
โอ้
อะไร
ไม่รู้จะ
Terraria เยอะแล้วนะเยอะละเยอะละ
อะไรอ่ะ
เยอะละเยอะละโอ้
อะไรเยอะแล้ว
จบคลิปดีกว่าไปละ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้า
กำ
Terraria ยังไม่ได้เลย
จบแล้วใช่ไหม
จบก็คือ
เดี๋ยวจะจบแหละ
มา
โอเค ก็เล่นเล่นมาเยอะแล้วเนาะ
เดี๋ยว
มันเริ่มจะเต็ม
เหรอความรู้สึก
การ
มันเริ่มจะเต็มหลายคลิปแล้วเนี่ยเดี๋ยว
ไม่เยอะเลย
เอาตรงนี้เอาตรงนี้
ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
เฮ้ย